สวัสดีครับพี่น้องที่รักนะครับวันนี้ พ่อจะพูดถึง เงื่อนไขที่จำเป็นสำหรับการแต่งงานแบบคาทอลิกอีกประเด็นหนึ่งนั่นก็คือ เงื่อนไขของการที่จะต้องมีบุตรต้องการที่จะต้องมีลูกหลานเพื่อสืบลูกสืบหลานต่อไปในอนาคต เงื่อนไขข้อนี้เป็นเงื่อนไขที่พระเป็นเจ้าพระองค์ทรงวางไว้ตั้งแต่แรกสร้างมนุษย์เลยสร้างโลกสร้างมนุษย์ขึ้นมาพระองค์ก็วางเงื่อนไขตรงนี้ไว้ มีอยู่ในหนังสือปฐมกาล บทที่1นะครับข้อ27 28ที่พระองค์กำหนดไว้ ชัดเจนทีเดียวนั่นก็คือมีบันทึกไว้มีบอกไว้ว่า พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ตามภาพลักษณ์ของพระองค์ พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ให้เป็นชายและก็เป็นหญิง แล้วก็อวยพรพวกเขาอวยพรอะไรบ้างสิ่งที่อวยพรก็คือ ให้ มีลูกมีหลานเต็มแผ่นดินจงสืบลูกสืบหลาน เต็มแผ่นดินและ จง ปกครองดูแลสรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายบนแผ่นดินทั้ง ปลาในทะเลทั้งนกในอากาศและสัตว์เลื้อยคลานทุกชนิดที่เคลื่อนไหวอยู่บนแผ่นดินนั้นให้มนุษย์ปกครองดูแล นะครับนี่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าเพราะฉะนั้นจึงเป็นเงื่อนไขสำคัญเลยพระองค์สร้างมนุษย์เป็นชายเป็นหญิงและก็ให้มีลูกมีหลาน สืบทอดนี่คือจุดประสงค์สำคัญเพราะฉะนั้นการแต่งงานจึง ต้อง มีบุตรนะครับอันนี้ต้องมีบุตรส่วนการจะมีบุตรได้หรือไม่ยังไงนั้น ก็เป็นเรื่องที่เป็นไปตามความเป็นจริงก็อาจจะสมมติเป็นหมันก็มีบุตรไม่ได้ก็คือไม่ได้แต่ว่าเจตนาที่ต้องมีบุตรนั้นขาดไม่ได้ที่จะแต่งงานแบบคาทอลิกนะครับ ทรง บอกแล้วว่าในพระคัมภีร์หนังสือ ปฐมกาลก็พูดชัดเนี่ยไหม สร้างมาตามภาพลักษณ์ของเป็นชายเป็นหญิงใช่ไหมให้เป็นนายปกครองสรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย และก็แน่นอนต้องมีบุตร สืบเผ่าพันธุ์นะครับดังนั้นเองพี่น้องสิ่งที่ตามมาก็คือ มนุษย์เราจึงต้องหนึ่ง ดำเนินชีวิตและทำตัวให้ดีเพราะเราเป็นภาพลักษณ์ของพระเจ้าพระองค์ทรงสร้างเรามาและโปรดให้เรานั้นเป็นสัตว์ประเสริฐเป็นสิ่งสร้างสูงที่สุดและในโลกนี้ไม่มีอะไรที่จะมีคุณค่าสูงส่งเท่ามนุษย์นะครับ หลายคนบอกมีเทวดาเทวดาไม่ใช่มนุษย์ไม่ได้อยู่ในโลกนี้หรือว่าไม่ได้เป็น ส่วนประกอบของโลกนี้เป็นมนุษย์เท่านั้นที่มีสิ่งสำคัญเป็นส่วนสำคัญที่สุดของโลกนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญเราจึงต้องทำตัวเราดีๆนะครับเราเป็นภาพลักษณ์ของพระเจ้า เป็นภาพจำลองของพระองค์นั่นเองใช่ไหมและ สิ่งที่ตามมาก็คือเราต้องดูแลสิ่งต่างๆอย่างดีดูแลธรรมชาติที่มีอยู่ที่พระเจ้าสร้างให้จะเป็น ดินน้ำลมไฟจะเป็นพืชเป็นสัตว์ทุกชนิดอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องดูแล ช่วงนี้เราก็มี การพูดถึงเราดาโตซีพระสันตะปาปาได้ออก สมณสารเกี่ยวกับการดูแลสิ่งสร้างการดูแลโลกของเราเพราะนั้นก็เป็นสิ่งที่เราที่เป็นคาทอลิกเป็นคริสตชนนั้นเราต้องเอาใจใส่ในเรื่องนี้เพราะพระเป็นเจ้ามอบสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เรานะครับเพื่อเราจะสามารถทำให้ ชีวิตของเราที่เป็นมนุษย์นั้นเจริญและก้าวหน้าไปและสิ่งที่จะพูดสำคัญวันนี้ก็คือ เมื่อเราจะต้อง เป็นมนุษย์ถูกพระเจ้าสร้างมาอย่างนี้แล้วเราต้อง มีลูกมีหลานคือต้องสืบเผ่าพันธุ์นั่นเองใช่ไหม ต้องมีบุตรนั่นเองนะครับตะกี้เขาบอกไปแล้วว่าการมีบุตรนั้นเป็นพระประสงค์สำคัญเป็นจุดประสงค์สำคัญเป็นเหตุผลสำคัญของการที่เราจะแต่งงานแบบคาทอลิกนะครับ คราวนี้ในสถานะปัจจุบันในความเป็นจริงในปัจจุบันเนี่ยพี่น้อง เราก็เห็นเราก็พบว่าสมัยนี้คนเราก็ไม่อยากจะมีลูกเยอะๆใช่ไหมเพราะว่ารู้สึกเป็นภาระเป็นต้องรับผิดชอบเยอะๆไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนก็มี ลูกกันเยอะแยะเลยครอบครัวหนึ่งบางทีก็10 คน10 กว่าคนก็มีนะครับ ก็หมายถึงมีภรรยาเดียวกันเนี่ยนะมีผัวเดียวเมียเดียวเนี่ยแต่ว่ามี10 กว่าคนมีลูก ท้องเดียวกันเนี่ยนะครับ10 กว่าคน ก็เป็นสิ่งที่เกิดปัจจุบันไม่ใช่แล้วเพราะว่าสังคมมันเปลี่ยนไปเมื่อเปลี่ยนไปปั๊บ มนุษย์เราก็พยายามที่จะมีลูกในจำนวนที่ น้อยจำนวนที่ไม่มากแล้วก็ที่จะได้เลี้ยงดูอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นจึงนิยมมีคน2 คนท่านั้น3 คนก็จะรู้สึกเยอะไปแล้ว ในสมัยนี้นะครับ ดังนั้นเองพี่น้องสิ่งที่ตามมาก็คือก็ต้องมีการวางแผนครอบครัวเมื่อพูดถึงการวางแผนครอบครัวเนี่ยนะมันไม่ใช่เรื่องของ การมีเพศสัมพันธ์หรือการมีลูกอย่างเดียวแต่ว่ามัน วางแผนครอบครัวมันหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะโอเคในการมีลูกกี่คนนั้นอะไรนั้นก็เป็นประเด็นหนึ่งและเรื่องของเศรษฐกิจอีกเรื่องของการ ทำให้ครอบครัวเป็นคนดีครอบครัวที่มีความสุขอีกที่มีความรักต่อกันและกันอะไรอีกนั้นมันเป็นเรื่องที่ต้องคิดพิจารณาเยอะแยะ นะครับวันนี้พ่อจะพูดถึงเรื่องการวางแผนครอบครัวเนี่ย การวางแผนครอบครัวของเราสมมุติว่าเราต้องการจะมีลูกสัก2 คนอย่างนี้นะครับมีลูก2 คนทำยังไงแน่นอนที่สุด ใน ภาษาทั่วไปในสิ่งที่ทั่วๆไปเลยเขาก็บอกว่ามันก็ต้อง ทำให้มีกำหนดให้มีลูก2 คนนั่นคือทั่วๆไปทาง สังคมทั่วๆไปจะใช้วิธีคุมกำเนิดนะครับคุมกำเนิด อันนี้การคุมกำเนิดเนี่ยพระศาสนจักรในคำสอนของพระศาสนาเนี่ยนะครับก็ไม่ได้อนุญาตไม่ได้อนุมัติให้เราทำคุมกำเนิดแบบอิสระเสรีจะทำยังไงก็ได้จะทำหมันจะใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์จะฉีดยาจะกินยาอะไรอย่างนั้น พระศาสนจักรก็ได้ไม่ได้ส่งเสริมตรงนี้นะครับไม่ได้อนุญาตตรงนี้แต่ พระศาสนจักรก็เห็นด้วยกับการที่เราจะต้อง วางแผนครอบครัวของเราเพราะฉะนั้น มีสิ่งหนึ่งที่พระศาสนจักรอนุญาตก็คือให้เราคุมกำเนิดด้วยวิธีการทางธรรมชาติอันนี้พระศาสนจักรอนุมัติตรงนี้แล้วก็ให้ทำได้ส่วนวิธีการทางธรรมชาตินั้นพี่น้องก็ไปปรึกษาทางคุณหมอทางผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องทางพยาบาลทางอะไรต่างๆเหล่านั้นก็จะได้อธิบายดีอธิบายชัดกว่าถ้าต้องการจะทราบว่าคุมกำเนิดแบบธรรมชาติทำยังไงเนี่ยนะครับนี่ก็ว่าไป มีอันหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือ ในชีวิตการแต่งงานเนี่ยการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยนะมันเป็นสิ่งสำคัญประการหนึ่งเหมือนกันแต่มันไม่ใช่ประการเดียวการเป็นครอบครัววางแผนครอบครัวนั้นมันไม่ใช่เรื่องของการมีเพศสัมพันธ์อย่างเดียว ถามว่าสำคัญไหมสำคัญแต่มันไม่ใช่เรื่องสำคัญอย่างเดียวเท่านั้นมีเรื่องอื่นๆอีกเยอะแยะเรื่องของการ มีความรักที่แท้จริงต่อกันมีความเข้าใจกันมีการที่เราจะต้องพยายามที่จะดูแลซึ่งกันและกันการที่เราต้องอบรมดูแลลูกๆของเราที่เติบโตขึ้นมาอีกนะเพราะฉะนั้นพระศาสนจักร จึงเรียกร้องให้เราได้ตั้งใจที่จะดำเนินชีวิตของเราให้ถูกต้องตามทำนองของธรรมนะ การที่สามีภรรยาจะคุยกันเนี่ยการที่มนุษย์เรามีความปรารถนามีความต้องการทางเพศเนี่ยไม่ใช่สิ่งแปลกนะเป็นสิ่งธรรมชาติที่เกิดขึ้นบอกแล้วว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาติเรื่องของสัญชาตญาณที่พระเป็นเจ้าก็โปรดให้ ความต้องการทางเพศหรืออะไรต่างๆเนี่ยมีอยู่ในมนุษย์ด้วยใช่ไหมเพื่อมนุษย์จะได้ สามารถที่จะมีเพศสัมพันธ์และก็มีลูกมีหลานสืบต่อไปแต่ว่า ให้มนุษย์นั้นเห็นคุณค่าเห็นศักดิ์ศรี ของกันและกันไม่ใช่แต่งงานแล้วก็เห็นเป็นเพียงฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด ฝ่ายสามีหรือฝ่ายภรรยานั้นและคู่ชีวิตนั้นเป็นเพียงแค่ บุคคลหรือคนที่จะมาสนองความใคร่สนองความต้องการทางเพศของตัวเองเท่านั้นไม่ใช่อันนั้นมันเป็นเรื่องธรรมชาติเรื่องของ สัตว์ทั่วๆไปที่มีอยู่นั้นแต่ว่าของเราเป็นมนุษย์เนี่ยตั้งแต่แรกแล้วที่พ่อบอกว่า เรามนุษย์สามารถควบคุมและบังคับตนเองได้เราจึงมีคุณค่าไงเราจึงมีศักดิ์ศรีและมีความสำคัญมากกว่าอื่นเราสามารถ control ตัวเองได้นะซึ่งสัตว์อื่นๆไม่มีนะครับสิ่งอื่นๆไม่มีมีเพียงมนุษย์เท่านั้นแม้เราปรารถนา แต่เราก็สามารถบังคับตนเองได้สามารถทำในสิ่งที่เหมาะที่ควรคือเรามีมโนธรรมนั่นเองเรามีการบังคับจิตใจของตัวเองได้นั่นเองเพราะฉะนั้นพี่น้อง การที่เราจะมีลูกสักกี่คนอะไรนั้นก็เป็นเรื่องที่เราคุยกันกับสามีกับภรรยาและมีความเข้าใจที่ถูกต้องตามสิ่งที่ควรจะเป็นสิ่งที่พระศาสนาจักรกำหนดพ่อคงไม่อธิบายรายละเอียดอะไรมากตรงนี้แต่ว่าสำคัญก็คือ พระศาสนาจักรอนุญาตให้เราคุมกำเนิดได้ด้วยวิธีการทางธรรมชาตินะครับส่วนจะทำยังไงนั้นก็ขอพี่น้องได้ปรึกษาทางคุณหมอปรึกษาทาง แพทย์พยาบาลอะไรต่างๆก็จะมีความเข้าใจลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะครับอันนี้สิ่งสำคัญ การมีบุตรนะครับ เหตุผลเงื่อนไขสำคัญของการแต่งงานแบบคาทอลิกคือต้องถือพระประสงค์ของพระเจ้าไว้ด้วยนั่นก็คือจะต้องมีลูกมีหลานเพราะฉะนั้นการมีบุตรเป็นสิ่งสำคัญ เป็นเงื่อนไขจำเป็นที่จะต้องมีอยู่ในการแต่งงานในชีวิตครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นขอพระเป็นเจ้าประทานพระพร คู่ที่เขาแต่งงานและเขาอยู่ด้วยกันด้วยความสุขจริงๆเนี่ย เขาเข้าใจทีเดียวว่าการมีเพศสัมพันธ์คือการให้ความรักที่แท้จริงการที่เขาจะต้อง ดูแลซึ่งกันและกันและก็ไม่ได้เห็นเพียงฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนั้นเป็นเพียงผู้ที่จะมาบำรุงบำเรอความต้องการหรือว่าความใคร่ของตนเองนะครับไม่ใช่นะครับ ทุกครั้ง ที่เขาจะ มีเพศสัมพันธ์กันหรืออะไรต่างๆเขาสวดภาวนาได้ซ้ำไปนี่มี บางคู่บางคนก็บอกอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้พี่น้องนะครับที่เราจะดูแลลูกหลานของเราที่เราจะมีส่วนร่วมในการสร้าง ของพระเป็นเจ้าสร้างมนุษย์ในโลกนี้นะครับขอทุกคนมีความสุขและขอทุกคนได้เติบโตขึ้น และเป็น ลูกของพระเป็นเจ้าอย่างดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ